สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้มาเจอกันในวันอังคารครับเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีหนึ่งตัวมาฝากกันนะครับของผมวันนี้ไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมระหว่างแซงกิลุชเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยครับเล่นกันในเวลาตีสามครับ โดยสถานการณ์ของทั้งสองทีมในรอบลีกเฟสนะครับทางแซงกิลุชอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าครับชนะสองแพ้สามมีอยู่หกคะแนนส่วนมาร์เซยก็มีหกคะแนนนะครับแต่ว่าอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดจากลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ ก็ในลีกเนี่ยแซงกิลุชนำเป็นจ่าฝูงของลีกเบลเยียมอยู่ในตอนนี้นะครับสถิติในบ้านค่อนข้างยอดเยี่ยมครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งนะสำหรับเกมลีกส่วนมาร์เซยในลีกตอนนี้อยู่ที่สามนะครับผมไม่เคยเจอกันมาก่อนในบอลยุโรปด้วยครับทางแซงกิลุชเนี่ยผลงานนัดล่าสุดเนี่ยเสมอนะครับกับทางด้านของ เค เอ เอ เกนส์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมลีกนะครับ ส่วนผลงานในแชมเปี้ยนลีกเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะกาลาตาสลายมาได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนมาร์เซยครับล่าสุดก็แพ้ทางลิวมาครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง โดยเกมในวันนี้ครับทางด้านของแซงกิลุชนะครับก็ขนผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามนะฮะโดยจะมีพวกเควินโรดิเกรสนะครับ อาร์ อู อาร์ อาร์ เอล ฮัจจีนะครับที่จะเป็นตัวจริงส่วนมาร์เซยครับมีเจ็บไปประมาณห้าตัวได้นะครับก็ตัวหลักยังนำมาโดยพวกปีแอร์เอเบริกโอบาเมยองเมสันกรีนวูดอีกอเปียซาวนะครับที่เป็นตัวรุกอันตรายของทีมนั่นเองครับโจทย์ในวันนี้เขาให้ทางด้านของมาร์เซยนะเป็นฝ่ายที่บุกไปเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นทางโอลิมปิกมาร์เซยถือว่าดูดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ก็ประมาทเจ้าถิ่นไม่ได้เหมือนกันฮะเพราะว่าผลงานในถิ่นค่อนข้างดีแต่รวมๆแล้ววันนี้ยังคิดว่ามาร์เซยน่าจะเป็นฝ่ายที่ทำได้เหนือกว่าแล้วก็บุกไปชนะได้ครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทีมเยือนครับโอลิมปิกมาร์เซยครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลครับคืนวันอังคารที่เก้าธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับโดยโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่หกนะครับเป็นคู่ของท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษนะครับพบกับสลาเวียปาร์คจาก เช็กนะครับโดยทางด้านสเปอร์เนี่ย ในเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเล่นมาทั้งหมดห้านัดเนี่ยนะครับเป็นการ ชนะสองเสมอสองและก็แพ้หนึ่ง โดยเกมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดของสเปอร์เนี่ยเป็นเกมที่บุกไปแพ้ บาร์เซโลนาสามประตูต่อห้านะครับขณะที่ทางด้านสลาเวียปาร์คเองเล่นมาเท่ากันนะครับเป็นการ เสมอสาม และก็แพ้สอง โดยเกมล่าสุดของทางด้านฟลาเวียปาร์คเนี่ยเป็นเกมที่เล่นในถิ่นเสมอกับอาร์ติกบิมเบาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสเปอร์เองในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ย เป็นเกมที่เล่นในถิ่นนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ซึ่งในเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทางด้านสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ ค่อนข้างดีตามโจทย์เนี่ยต้องยิงสองเม็ดครับยิงเม็ดหนึ่งเนี่ยเจ็บนิดๆแต่ผมยังดูว่าสเปอร์เนี่ยในถิ่นอย่างแข็งแกร่งกว่านัดนี้ น่าจะมีสองเม็ดครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นการแข่งขันในรอบลีกเฟสครับ คู่ระหว่างอตาลันตาจากอิตาลีพบกับเชลซีจากอังกฤษครับ คู่นี้ลงสนามเวลา สามนาฬิกาตรงนะครับ อตาลันตาเนี่ยลงเล่นมา ห้า นัดมีอยู่ สิบ คะแนนนะครับ ส่วนเชลซี ห้า นัดก็มี สิบ คะแนนเช่นเดียวกันครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ รวมทุกรายการ ห้า เกมเนี่ยอตาลันตาชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ ล่าสุดในลีกนี้บุกแพ้เวโรนามา หนึ่งสาม ครับส่วนเชลซีนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดในลีกก็บุกเสมอบอร์นมัธมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ คู่นี้เนี่ยตามสถิติยังไม่เคยเจอกันนะครับ วันนี้เงื่อนไขให้ทางเชลซี บุกไปเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ดูแล้วเป็นเกมที่สูสีนะครับ พูดถึงมาตรฐานทีมเนี่ยอตาลันตาเจ้าถิ่นไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ ก็ดีกรีก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ตัวหลักก็อยู่กันครบด้วยนะครับ ตัวรุกทั้งลุกแมน เดเคตาลาเล่นะครับ รวมไปถึงสกามาก้านะครับ ก็ดูมีทีเด็ดเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเล่นในถิ่นเนี่ยอย่างน้อยเชื่อว่าไม่น่าแพ้นะครับ แล้วก็มีลุ้นเบียดชนะได้ครับ คู่นี้เลือกเจ้าถิ่นอตาลันตาครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันในวันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนะครับ ไปที่การแข่งขันคู่ระหว่างทางด้านไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นบาเยิร์นดูดีกว่าต้องชนะขาด สอง ประตูถึงจะเริ่มแฮปปี้มีความสุขเบาๆ หรือว่าอาจจะเฉยๆ แล้วไปลุ้นประตู สาม มีโอกาสขยับไปมาแถวๆนี้นะครับ แต่จะเป็นบาเยิร์นเหนือกว่าพอสมควรแน่นอนบาเยิร์นจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนจากลีกาซาเกรสโปรตุเกสมาตรฐานห่างกันเยอะบาเยิร์นไร้เทียมทานมากๆนะครับแวงซองกอบานีทำทีมซีซั่นนี้บอลดุสุดๆ นัดล่าสุดแฮร์รี่เคนยิงแฮตทริกในฐานะตัวสำรอง วันนี้ก็น่าจะเป็นตัวจริงเลยนะครับลิสบอนเอาจริงไม่ใช่ทีมที่แย่เลยนะครับ ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกเอาจริงมันก็พอจะสู้หลายๆทีมได้ แต่กับการเจอบาเยิร์นเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้านลำบากนะครับ เจ้าถิ่นได้เปรียบกับการเล่นในบ้านตัวเองมีเสียงเชียร์เรียกได้ว่าเหนือกว่าทุกรูขุมขนนะครับ โอกาสชนะขาดอย่างน้อย สอง ประตูไม่น่าจะยากเกิน ฉะนั้นคู่นี้ขอวัดใจไปเลยครับเสือใต้ว่าจะทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งมองไปที่บาเยิร์นมิวนิกว่าจะทำได้ตามเป้านะครับผมและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ